ดอกคนนะคนนึงข่อยว่าสิเหยียบมันข่อยเหยียบแล้วแม่ ตัวขาแล้วผู้ใดจะถอยไปข้างหลังมันจะมีอยู่เด้ออยากเออหันละหาเบิ่งกัน
ได้เลย
ป้าเธอยายเหียนเหมือนเศร้าหลายเป็นหยังล่ะยายเอ้ย ยายเหียน เหมือนเศร้าดอกมาหลายพอละเหมือนเศร้า ป้าตัวเหมือนเศร้าข่อยมาข่อยบ่เห็นแม่ เออ เหมือนเศร้ามาบ่เห็นเด้ เอาเอาเร็วข่อยสิปิดกล้องข่อยเอา
โอ้คือดอกใหญ่ถึง
เอา เอาคุณน่ะกำลังขึ้นแม่ดอกดอกน้อยมันได้หลาย
ป้า โอ้ได้แกงสดดูว่าเด็ดนะ
นั่นนั่นนั่นข้างหน้าด้วย ป้าเถิงพ่ออีแม่ข่อย
สุกแล้วเนาะ
อืม
เบิ่งทางที่
นี่มานี่นะฮะก็ ป้าเถิงพี่น้อง ไปว่าหลายดอก จะเก็บแถวนี้กับพ่อละนี่นี่แถวแถวนี้จะว่าต้องเก็บข้างในเนี่ยยาย จะว่าต้องไปฟังน้ำนะ ป้าถั่วงามค่ะงามแน่พี่น้อง ปืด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  อย่าหักสั่นหลายมันได้สาข้างย่ามันก็ได้ไว้ ป้าตัวพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะป้าเถอะ หลักดูหลักกิน
ถ้ากันรักดี
ไม่ได้รักเลยล่ะอันเห็นนี่ เห็นอัน แต่บอกเธออย่ามาเด็ดทางนี้เขาจะเห็นเจ้าของคนเด็ดอยู่นี่ไปพอละ พอละ ให้เขาจับได้เด้ ของหลวงไหม รักของหลวง
ย่ามากเลย
พอละย้ายปะ แต่ว่ามันมันมัน หอยเจ้าค่ะเหียน ไปหางามๆแต่ถ้าถ่ายรูปเขายังยืนว่าเป็นซ้ำเล่า
คู่กันเนาะ
ก็หาน้ำกินนะ
อืม
ตัวที่นี่แล้วไปเฮียนเลย
ป้าตัว
อืมแต่มันก็ไม่หลายตัวจักเลย
สิน้ำเพิ่นไปอีกสมอ
ฟ้าตัวคำก็ดอกหายังรัฐบาลไทยหน่อยแล้ววันที่สิบหกเนี่ย
บ่
ขอรัฐบาลไทยหน่อย ไว้ได้ยินไหม รัฐบาลไทย ไม่ได้ให้เต้นนะขอรัฐบาลไทยนะหยวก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 คนหยวกเก่งเลยหรอ รัฐบาลไทยหน่อยแล้วเราบ่ใหายเราคนส่งเรา
เขาก็บ่หนีเนาะ
ตัวสิเรา รู้ไปเลยละโอเค พอท้ายเห็นว่าน้ำมันดำไหม
เขาก็สิออกแม่เพื่อเลย
อ้าเธอลูก ลูกผู้ใดลูกยายปอมผู้ใด
ต้ม
ก็ทายไม่เห็นบันไดนี่ไปไลูกหลานจะไปซ้ายนกไก่นกนกเป็ดนกเป็ดว่ามันนกไก่หน้านกเป็ด
เขา
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย คนบ่มีอันศิลปินเขาเลี้ยงมากก็บ่ต้องให้เขา ที่ทำ อันใด เจ้าข่อยขี้เขายังบ่ได้ล้างนะ ดีพี่น้องวันนี้ดอกใจมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเตะแต่ว่าเห็นดำดำพี่น้องดอกมาเริ่มมาเตะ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  ดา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  สุริยาเดือน